สวัสดีนักศึกษาทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่จะอธิบายนะครับ วิธีการใช้โปรแกรมการเขียนกราฟนะครับ คือปกติแล้วก็เราก็จะมีโปรแกรม ที่เขียนกราฟที่ผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ในทุกการทดลองอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าอันนี้พิเศษนิดนึงนะครับ เพราะว่าโปรแกรมที่ ที่ที่มีที่มีใช้กันอยู่เนี่ยนะครับ ก็คือจริงๆทุกแลบเนี่ยนะครับ มันจะสามารถที่จะใช้ได้ปกติแหละ แต่ว่า จะมีแลบที่สองเนี่ยนะครับสำหรับการทดลองของปฏิบัติการฟิสิกส์สองนี่แหละนะครับ ที่ว่าค่าที่พลอตกราฟเนี่ยมันจะติดลบนะครับ แล้วก็ตัวโปรแกรมตัวนั้นมันจะพลอตกราฟที่มันเป็นแกนลบไม่ได้นะครับ ผมก็เลยแปะไว้ให้อีกโปรแกรมหนึ่งนะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับนักศึกษาไม่จำเป็นต้องใช้โปรแกรมนี้ก็ได้นะครับ ก็สามารถที่จะพลอตกราฟโดยใช้มือก็ได้นะครับ หรือว่าหรือว่าจะใช้ Excel ก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเท่านั้นเองนะครับ ก็เป็นลักษณะของโปรแกรมออนไลน์เหมือนกันนะครับ ก็จะ โปรแกรมนี้ผมจะแปะไว้ให้ให้อยู่ในการทดลองที่สองนะครับ เพราะว่าการทดลองนี้ก็คือเราจะมีการพลอตกราฟที่ติดลบด้วยนะครับ อ่านะครับ ลิงก์ก็ กดตรงนี้เลยนะครับ ก็เป็นลิงก์ของพลอตกราฟนะครับ ส่วนเจ้าตัวคลิปที่อธิบายก็นี่ก็คือตัวนี้แหละนะครับ ที่ผมอธิบายนี่นะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาแปะตรงนี้ไว้ให้นะนะครับ อ่ากดคลิกเข้าไปเลย นะครับอ่าหน้าตาของโปรแกรมเขาก็ จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็เป็นการพลอตกราฟออนไลน์เลยนะครับ ก็ใช้งานค่อนข้างง่ายนะครับ สามารถปรับแต่งได้ดีนะครับอ่าวิธีการก็คือนะครับ กดเครื่องหมายบวกก่อนนะครับ เครื่องหมายบวก นะครับ ทางซ้ายมือตรงนี้นะครับ กดเครื่องหมายบวกครับอ่าแล้วกดเลือกคำว่าตารางนะครับ อันที่สามเนี่ยครับคำว่าตาราง ก็จะมีตารางขึ้นมา เพราะฉะนั้นเราก็พลอตค่านะครับ ค่า x ค่า y นะครับ อ่ะอย่างสมมุติว่าอันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะโชว์แบบปกติก่อนเนาะ แบบไม่ไม่ติดลบก่อนนะครับอ่าสมมุตินะครับอ่า อ่าลองพลอตค่าก่อนนะครับ นี่นะครับ สิ่งที่เราเห็นก็คือเห็นไหมครับ พอเราพอเราพลอตกราฟตรงนี้นะครับ พอเราพลอตกราฟตรงนี้ นะครับ ตำแหน่งก็จะขึ้นตรงนี้เลยนะครับ ก็จะขึ้นขึ้นที่กราฟด้านข้างนี้เลยนะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะปรับแต่งกราฟได้นะครับ กดตรงเครื่องหมายที่เป็นตรงมุมขวาบนนะครับ ที่เป็นเหมือนรูป ประแจ ปากตายตรงนี้นะครับ กดจึ๊บอ่านะครับ เราก็สามารถที่จะเลือกได้นะครับ ง่ายๆเพื่อความสวยงามเนาะ อย่างเช่น อันนี้เป็นกราฟที่ขีดขีดอย่างนี้ใช่ไหมครับ เราอาจจะให้เขาใส่ลูกศร นะให้เขาใส่ลูกศรสักหน่อยเนาะเป็นแกนอย่างนี้นะครับ ก็ปรับแต่งเพื่อความสวยงามไม่มีอะไรนะครับ แล้วก็ ถ้าเกิดเป็นแกน x สังเกตแกน x นะครับ สมมุติว่าเราก็สามารถที่จะเพิ่มชื่อแกนได้ สมมุตินะครับแกน x ผมให้เป็น ระยะทางแล้วกัน ปั๊บเห็นไหมครับคำว่าระยะทางขึ้นมาเลยนี่ เห็นไหมครับชื่อแกนใช่ไหมทาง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 นี้เห็นไหมครับชื่อแกนขึ้นมาเลยแล้วก็ สมมุติว่าแกน y แกน y ให้เป็นสั้นอ่าสมมุตินะครับ เห็นไหมครับเราก็สามารถเขียนได้เลยนะครับภาษาไทยก็ได้ภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ ปั๊บอ่าขึ้นมานะครับหรือว่าจะปรับย่อสเกล นะครับปรับย่อสเกลได้เลยนะครับใช้ scroll bar นะครับหรือว่าหรือว่าถ้าเกิดใครใช้แท็บเล็ตเนี่ยก็สามารถที่จะปรับย่อสเกลได้ นะครับการทดลองนี้ผมเอาแค่นี้นะครับไม่ต้องไม่ไม่ต้องตีเส้นนะครับเพราะว่าต้องการจะให้คุณเห็นแค่ลักษณะของเทรนด์ของมันนะครับทีนี้พอ พอได้แล้วนะครับพอได้แล้วนะครับนั้นวิธีการก็ก็ทำง่ายๆก็ได้ครับถ้าเกิดว่าเราใช้โทรศัพท์หรือแท็บเล็ตทำอย่างเงี้ยครับเราอาจจะแคปหน้าจอเนาะแล้วเดี๋ยวค่อยเอามาตัดเป็นรูปนี้ก็ได้นะครับหรือว่าถ้าเกิดใครใช้คอมพิวเตอร์อยู่นะครับกดตรงเครื่องหมาย save อะครับเครื่องหมายทางตัวนี้ครับที่อยู่มุมขวาบนนะครับที่อยู่ข้างๆคำว่าลงทะเบียนนะครับกดปึ๊บนะครับ อ่านะครับ ถ้าถ้าเราต้องการที่จะให้เซฟออกมาเป็นรูปภาพเลยเนาะเราก็กดตรงส่งรูปภาพออกนะครับ ปั๊บเห็นไหมก็จะสามารถดาวน์โหลดรูปภาพรูปนี้ออกมาได้นะครับแล้วเราก็จะไปแปะใน Word แล้วก็ไปปรับแต่งให้สวยงามแล้วก็ค่อยส่งผมก็ได้นะครับ อันนึงที่ผมว่ามันมันสะดวกก็ตรงที่ว่ามันพลอตกราฟฝั่งที่ติดลบคือข้างล่างได้นะครับถ้าเกิดเป็นโปรแกรมอันที่ผมแปะไว้ให้เป็นปกติเนี่ยคือมันจะ พลอตที่ติดลบไม่ได้เนาะสมมติอย่างนี้แล้วกันสมมติเอาค่านี้ผมก็ สมมติเป็นลบสองอย่างเงี้ยนะครับ นะครับอันนี้เป็นลบแปดแล้วกันนะครับลบแปด ปึ๊บอันนี้เป็นลบเก้า นี่แค่นี้เองนี่เห็นไหมครับ เราก็สามารถที่จะปรับนะครับ ก็จะเห็น การเปลี่ยนแปลงของปริมาณต่างๆได้นะครับนี่ แค่นี้เองนะครับแค่นี้เองนะครับก็อย่าลืมนะครับกด export ออกมาก็ได้ นะครับ แล้วก็สามารถที่จะส่งนะครับดาวน์โหลดออกมาก่อนนะครับกดดาวน์โหลดออกมาก่อนนะครับ กดดาวน์โหลดออกมาก็ได้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นอีกโปรแกรมนะครับที่ใช้งานง่ายๆนะครับใช้งานง่ายๆอีกโปรแกรมหนึ่งนะครับก็แต่ว่าจะใช้โปรแกรมนี้ก็ได้นะครับหรือว่าถ้าเกิดเรามีคอมพิวเตอร์นะครับเดสก์ท็อปหรือโน้ตบุ๊กเราก็ใช้ Excel ก็ได้เพราะ Excel มันพลอตได้หมดเนาะนะครับจะเป็นค่าบวกค่าลบก็ได้นะครับหรือว่าจะเขียนกราฟมือก็ได้โอเคนะครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมก็จะแปะเอาไว้ให้ตรงข้างใต้ลิงก์ตรงนี้แล้วกันโอเคนะครับคลิปนี้ก็สั้นๆนะครับก็ขอบคุณนักศึกษาทุกท่านมากนะครับที่เข้ามา ดูคลิปนี้แล้วก็ทำการทดลองที่สองนะครับ ถ้าเกิดมีข้อสงสัยยังไงก็สามารถสอบถามได้ตามช่องทางที่เราได้แจ้งกันไว้นะครับ ขอบคุณนักศึกษาทุกท่านมากครับ สวัสดีครับ